ครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้เรา มาเจอกันเป็นสัปดาห์ที่สี่ สำหรับ การอัปเดต ในส่วนของการเลี้ยง ปลาจาระเม็ด จาระเม็ดน้ำจืดนะครับเลี้ยงในระบบไบโอฟลอคครับ วันนี้ผมจะทำการสุ่มปลานะครับ มาให้ ทุกท่านได้ดูนะครับ ว่าปลา จะเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมสักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เราเริ่มเปลี่ยนน้ำนะฮะเริ่มถ่ายน้ำออกนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ปลาก็ ว่ายวนไปวนมาอยู่ใกล้กับตัว ของออกซิเจนนะครับ นะเพราะว่าเขาก็ต้องการความสดชื่น นะครับปลาก็ถ้าเราดูในภาพเนี่ยก็จะสังเกตว่า มีทั้งที่เป็น ไซส์ขนาดเล็ก แล้วก็ไซส์ที่เป็นไซส์ขนาดใหญ่ นะฮะ นะฮะมีค้าขาวกันไปนะฮะ นะฮะเดี๋ยวผมจะมีการเปรียบเทียบครับ ว่าไซส์ ที่ผมจะตักขึ้นมา กับไซส์เมื่อเปรียบเทียบกับตอนแรกปล่อยนะครับบางตัวนะบางตัวผมสังเกตดูนะฮะบางตัว ยังมีขนาดเท่ากับตอนที่ผมปล่อยตอนแรกๆเลยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่าปลาที่ไซส์ที่โตขึ้นกับไซส์ที่เหมือนเดิมนะฮะมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนั่นหมายความว่าเราพอสรุปได้ว่า ปลาจาระเม็ดก็มีการแตกไซส์ครับอ่ามีการแตกไซส์พอสมควรถึงแม้ว่าปลาจาระเม็ดจะเป็นปลาฝูงเหมือนกับลักษณะเดียวกับปลาดุกหรือลักษณะเดียวกับปลาอื่นๆนะเช่นปลากดนะครับแต่ว่าเขาก็แตกไซส์เหมือนกันครับเดี๋ยวผมจะเอาสวิงมาครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มาแล้วครับสวิงอ่า เดี๋ยวเราทดลองดูนะ อ่าฟืบนี่ นะฮะทามทาม มาแล้วครับโอ้โห เป็นไงครับโอ้โห นะตัวขนาดไหนนะครับ ใหญ่พอสมควรครับเดี๋ยวผมจะเอาปลานี้ไปใส่ในกะละมังครับแล้วเดี๋ยวจะเปรียบเทียบนะฮะ กับปลาที่ ไซส์ที่เราปล่อยตอนแรกๆจะเป็นยังไงนะครับ ดูสุขภาพปลาเป็นยังไงครับอ่า เป็นไงครับปลารู้สึกว่า โอ้โหดิ้นน่าดูเลยครับอ่าดิ้นน่าดูครับ ปลารู้สึกว่าอ่า ดูเนื้อดูเกล็ดดูอะไรนี่ก็แข็งแรงนะฮะ แข็งแรงดีนะฮะ นี่ ว้าวว้าวว้าวท่านใดสนใจนะฮะท่านใดสนใจ สำหรับในส่วนของปลาจาระเม็ดนะฮะ ก็ลอง อ่าทำการ หามาเลี้ยงได้นะเลี้ยงง่ายนะเออลืมบอกไปว่าตามที่ผมสังเกตนะฮะผมยังไม่เจอตัวตายนะฮะ อ่ายังไม่เจอนะหรือแม้กระทั่งก้างก็ยังไม่เจอนะฮะก็พอสรุปได้ว่าสี่สัปดาห์ยังไม่มีการตายครับเดี๋ยวผมจะให้ดูครับว่าไซส์ตอนที่ผมปล่อยวันแรกขนาดเท่าไหร่ครับ นี่ขนาดเท่าตัวนี้เลยครับ นะฮะนี่คือไซส์ที่ผมปล่อยปลา ในวันแรกนะครับนะไซส์ขนาดนี้เลยครับ นะส่วนใหญ่เลยนะฮะไซส์ขนาดนี้แต่ว่า มาดูตอนนี้ครับเป็นไงครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปลาที่ตัวโตขึ้นครับเป็นไงครับ นี่ ต่างกันไหมครับ ต่างนะแต่ผมบอกเลยนะฮะแตกไซส์ค่อนข้างจะ มากพอสมควรนะฮะเห็นไหมฮะต่างกันชัดเจนเลยฮะอ่าเดี๋ยวซูมให้เห็นใกล้ๆเลยนะฮะ ต่างชัดเจนเลยนะครับและสังเกตว่าส่วนใหญ่เป็นไงครับ ผมว่านี่นี่นี่ตัวเล็กตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้นะอ่านี่นี่นี่ตอนตอนปล่อยครั้งแรกตัวขนาดนี้ครับ ตอนนี้ผมว่าตัวเล็กๆขนาดนี้ครับ น่าจะอยู่ที่โดยสายตานะดูดูดูคร่าวๆนะผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับส่วนปลาที่เป็นไซส์โตนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูในฝ่ามือนะปลาที่เป็นไซส์โตครับ เป็นไงครับ พวกนี้รู้สึกว่าจะประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยฮะแล้วก็ปลาขนาดไซส์ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะฮะอ่าไซส์ไซส์ประมาณนี้นี่ก็อยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของปลาทั้งหมดครับ นะก็ถือว่าโตได้ดีนะฮะ นี่ถ้าอีกสักเดือนสองเดือนเนี่ย ก็สามารถที่จะนำไป บริโภคหรือแกงได้แล้วครับจะสังเกตว่าเมือกปลาค่อนข้างจะเยอะแปลว่าปลาค่อนข้างจะเครียดครับเดี๋ยวเรานำปลาชุดนี้ไปปล่อยกลับแล้วเดี๋ยวเราจะไปลดความเครียดปลาแล้วก็ลดปริมาณคลอรีนในน้ำประปาที่ใช้เลี้ยงสำหรับปลาจาระเม็ดชุดนี้ครับอ่ารีบปล่อยกลับครับไม่นั้นเดี๋ยวปลาเหนื่อยครับปลาเหนื่อยปลาก็ล้าปลาก็ตายได้ง่ายนะครับเอาละ ไปครับอ่า ปล่อยกลับครับ ปึ๊บ อ่านะ อ่า เขาเป็นปลาฝูงนะฮะเขาเป็นปลาฝูง นะครับ กลับไปแล้วครับ ครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเติมน้ำนะฮะให้ได้ระดับนะฮะ พอน้ำได้ระดับแล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูวิธีการลดความเครียดปลาแล้วก็ลดคลอรีนที่อยู่ในน้ำประปา รอสักครู่เดียวครับ ครับเวลาผ่านไปประมาณสัก สามสิบนาทีแล้วครับผมเติมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมใช้ระดับน้ำความสูงอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ เซนครับ จะสังเกตว่าตอนนี้ปลาก็ยังจับกลุ่มกันเหมือนเดิม เพราะว่า ปลาจาระเม็ดเองเนี่ยเขามีพฤติกรรมคือเป็นปลาฝูงครับ เมื่อเราเติมน้ำใหม่ครับ จะสังเกตว่าตอนที่เราอัปเดตไซส์ปลาเนี่ย เขาจะมีเมือกค่อนข้างจะเยอะ การที่ปลามีเมือกเยอะแปลว่าปลาเนี่ย เขาขับเมือกออกมา เขาก็จะอยู่ในภาวะของการเครียด นะ แล้วก็ตื่นเต้นตื่นตระหนกนะครับ เขาเลยมีเมือกปลาออกมาค่อนข้างจะเยอะ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองก็จะเหนื่อย เพราะนั้นเราเลยต้องเติมในส่วนของเกลือแร่ให้กับเขาครับ เกลือแร่ก็เป็นเกลือแร่พื้นฐานทั่วไปนี่แหละครับ นักเลี้ยงปลาก็ควรจะใช้ เกลือนี่แหละครับ เกลือแกงนี่แหละครับ ก็เป็นเกลือแร่ชั้นดีสำหรับการเติมนะครับ ปลาก็จะสดชื่น แล้วก็ปลาเองก็จะ ไม่มีความเครียดครับ อันนี้คือยาสามัญประจำบ้าน เขาเรียกว่า ใครทำฟาร์มเลี้ยงปลานะครับ หรือใครสนใจที่จะทำฟาร์มเลี้ยงปลา พยายามซื้อนะฮะ เกลือแกงทั่วๆไปนี่แหละครับ เอามาไว้นะ เราจะไม่ใช้ยาปฏิปฏิชีวนะหรือยาในการลดความเครียด เราจะใช้พวกนี้แหละครับ นอกจากที่จะลดความเครียดปลาโดยใช้เกลือแล้วเรายังสามารถที่จะป้องกันแบคทีเรียตัวร้ายบางตัวได้ครับ เพราะว่าในช่วง ปลายฝนนะฮะ ช่วงปลายเดือนตุลาคมเข้าสู่ต้นหนาวเนี่ยปลาจะป่วยได้ง่าย เพราะว่าอากาศเปลี่ยนปลาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเราก็ใส่เกลือเหมือนเดิมครับ ปริมาณเกลือก็ใช้อยู่ที่ประมาณสัก สองขีดถึงห้าขีดนะครับใส่ไปให้ทั่วๆนะครับ อย่าไปใส่เป็นกระจุกนะครับหว่านไปเลยครับ นะฮะนี่ผมก็หว่านไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ใช้ได้ทุกปลานะฮะ ถ้าใครติดตามผมอยู่ก็จะสังเกตว่า ผมจะใช้เกลือทุกครั้งเมื่อเวลาผมเปลี่ยนน้ำนะครับ เพราะว่าเกลือเองเนี่ยก็จะช่วยหลายๆอย่างครับ เราเรียกว่าเป็นการ เลี้ยงปลาเชิงป้องกันนะครับ หรือเราเรียกว่าเชิง active นั่นเอง คือเราไม่รอให้เกิดโรคครับ เราไม่รอให้เกิดความเสียหายครับ เราใช้วิธีการป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายดีกว่าครับ เพราะว่าเมื่อเกิดความเสียหายแล้วเรามาทำการแก้ไขไม่ว่าเรื่องอะไรนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเลี้ยงปลาก็ตามแต่เราไม่ควรจะทำให้เกิดปัญหาขึ้นนะฮะ ป้องกันได้ป้องกันก่อนครับ ตบด้วย ท้ายครับ เกล็ด ในส่วนของการลดคลอรีนครับ เพราะว่าเราเลี้ยงปลาเนี่ยเราใช้น้ำประปาเราเลยต้องใช้เกล็ด หรือตัวผลึกตัวนี้ฮะ ในการลดคลอรีนที่อยู่ในน้ำเพื่อให้ คลอรีนไม่มีผลกับปลาครับ เราก็ใส่หว่านลงไปทั่วๆครับ ตัวเกล็ดผลึกนี้ก็เหมือนเดิมฮะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เขาก็จะทำการลดคลอรีนที่อยู่ในน้ำประปาจนหมด นะฮะปลาก็อยู่ในน้ำนี้ได้อย่างสบายๆครับ คะลักขลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับ การเลี้ยงปลาจาระเม็ดในระบบไบโอฟลอคครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ท่านใดสนใจหรืออยากจะรู้ในข้อมูลด้านใดก็ตามแต่นะครับ สามารถที่จะ inbox ไว้ได้นะครับ หรือคอมเมนต์ไว้ได้ว่าต้องการทราบข้อมูลด้านใด ผมจะได้อาจจะทำวิดีโอให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ